อ่ะภารกิจวันนี้คือเราจะมากินเค้ก
กินเค้กป้าเกรนพูดไม่ชัดอะไร
ป้าเกรน
ป้าอะไรนะ
น้องนัชชาอีกครั้งนะครับ
ป้าเกรน
ป้าเกรน
อุ้ยปี้
ปี้ไม่ใช่ปี้เว้ยป้าเกรนไม่ใช่ปี้กิน
แล้วป้าเกณฑ์คือใคร
ป้าเกรนคือใครน้องส้ม
ป้าเกรนคือภรรยาของคุณสมศักดิ์
คุณสมศักดิ์ เจ้าของเมืองแร่ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วทำไมป้าป้าเคงถึงยัง
ซึ่งสาเหตุ
ป้าเก่ง
อยู่
ว้า ถ้าอีกครั้งนะ
เอาว่าไงพี่เป๊ก
เฮ้ยเบง
ไม่ใช่เป๊กมาลิชอบบอกว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่ใช่เป๊กเป๊ก
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
พี่ขานเดี๋ยวแม่งมีอีกครั้งผมสอกกลับแน่
ถ้าสนิทอีกหน่อยเป๊ะบอกว่าเป๊ะโป้ง ผมหมูหันไปบ้างวะ ก็สู่โหมดปกติก่อน อ้าวถ่ายอยู่ใช่ไหม
กูถ่ายอยู่
เรายังสงสัยอยู่ว่าเค้กมาจากไหน
เขาเอาวัตถุดิบมาอย่างไร คุณเคยคิดกันบ้างหรือเปล่าที่คุณจะมากินเค้กเขาเนี่ย
คิดครับ
เออ
อย่างบราวนี่เนี่ย มันอาจจะเป็นจากเลือดแพะก็ได้
ดูจากถนนหนทาง
ดูจากสีแล้วอะ
ไม่ผมว่าดูจากถนนหนทางเขาไม่ได้จะส่งมาได้นะครับ
ค่ะ เชิญคุณคุยกันสองคน
แป้งเนี่ยคือเอามาจากมี
คุณว่าไหมคุณอ๋อง
เออ
ลูกลัง
ใช่นะผมก็ว่าอย่างนั้นหรือเขาอาจจะปลูกมันมาเพื่อจะมาบดเพื่อจะทำวัตถุดิบ
คุณว่าช็อกโกแลตที่โรยหน้าล่ะลูกลังไหม
นั่นสิครับ
เนี่ยแป้ง
ลูกลังไหม
แป้งอาจจะเป็นสีแดงแบบนี้
ลูกลังโรยหน้า
เขาเขาอาจจะปลูกช็อกโกแลตไว้เพื่อจะทำผลิตภัณฑ์
ใช่ มันโดนฟ้องคนเดียวนะผมไม่เกี่ยว
แต่ถามว่าถ้าแกจะออกมาข้างนอกผมว่า จะลำบากนิดนึงนะครับดูจากหนทางถนนหนทาง
แกจะออกมายังไง
นั่นสิครับคุณเคยคิดหรือเปล่า
อังอังอัง ประตูโดเรมอนครับน้องผมมอง
หรือแกจะขี่ม้ามาหรือเปล่า
ขี่แพ้เนี่ยมึง
ก็กี่แพ้ที่เอาไว้ทำเลือดเมื่อกี้ไงทำมาเบานี่
ใช่ เปล่านี่เลือดแพะ
Welcome to
ตกลงรายการท่องเที่ยวหรือรายการสยองขวัญ
จากกันแล้วตอนนี้เขากำลังตกลงเจรจากันอยู่ว่าเขาจะไปกันดีหรือไม่ไปกันดี
สมศักดิ์
เราจะถึงแล้วนะครับวันนี้ทางเข้า เหมืองสมศักดิ์นะครับ สวัสดีครับ
โชคโชคดีครับ ตอนนี้เราตกลงเจรจาผูกพันธมิตรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเรามีปัญหาอะไรเราจะได้ไม่ต้องเดินกลับ
ไปเที่ยวฟรีครับผมได้นะ
อ่าครับผมครับ
ได้ครับผม
เดี๋ยวผมโทรตามมาครับ
ไปเที่ยวฟรี
ขอเบอร์เลย
ก็เลย
ฟรีเนี่ย
โอ้แต่เข้ามาลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ห้ากิโลเองนะ
ไม่ลึกแหละ ที่เราสิ